ตอนที่สามสิบสอง ความลับของเรือนกระจก จอมทัพเห็นท่าทางของหญิงสาวแล้วยิ่งพึงพอใจ สัญชาตญาณของเขาแม่นอีกแล้ว โอกาสได้ของสดอย่างที่อมรินทร์ว่ามีสูง แต่ถึงจะไม่สดเขาก็ไม่ได้ซีเรียส ขอแค่กินแล้วถูกปาก ผ่านโลกมาสามสิบกว่าปี ไม่ว่าแบบไหนก็เจอมาครบ สมัยเรียนตอนคบหากับนารินก็เคยมีช่วงทะเลาะแล้วแยกย้ายกันบ้าง เขาเสียใจก็จริง แต่รักษาแผลใจด้วยการเสียตัวไปเรื่อยๆ พอนารินกลับมาเขาก็หยุดแล้วคบอยู่กับเธอแค่คนเดียว แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนก่อน เพราะนารินรบเร้าเขาเรื่องการจัดงานแต่ง เธอว่าปีนี้อายุมากขึ้น อยากใส่ชุดเจ้าสาว อยากทำเพื่อพ่อแม่ มาอยู่กับผู้ชายทั้งที่ไม่ได้แต่ง ไม่อยากให้พ่อแม่อายคน ไม่เข้าใจ อยู่กันมาเป็นสิบปี ทำไมถึงเพิ่งมานึกอาย สมัยเรียนเธอค้างที่ห้องเขา พอเรียนจบก็แทบจะย้ายตู้เสื้อผ้ามาอยู่ด้วย บ้านช่องไม่เคยกลับ ตอนนั้นก็ไม่เห็นกลัวว่าพ่อแม่จะอายใคร ทำไมมาคิดมากเอาป่านนี้ เคยมาแถวนี้ไหม ข้างหน้าก็จะถึงบ้านฉันละ ไม่เคยค่ะ ถ้าถึงแล้ว เธอก็คงถอยหลังไม่ได้แล้วสินะ อีกอย่างก็รับเงินมาแล้ว อนาคตของอาทิตย์อยู่ในมือเธอ ขอแค่น้องได้เรียนจบจากโรงเรียนดีๆ เรื่องสอบเข้ามหาวิทยาลัยรัฐก็คงไม่ใช่เรื่องยาก เธอตัดสินใจแล้วว่าจะอดทนจนกว่าจะถึงวันนั้น ถนนรอบด้านมืดสนิท จอมทัพขับรถผ่านบ้านหลังใหญ่ที่ปิดไฟมืดเข้าไปยังถนนสายเล็ก หลังนี้คือบ้านพ่อแม่ของฉัน ถ้าฉันไม่อนุญาตแหววก็ห้ามมาเด็ดขาด เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ไม่ถึงอึดใจ จอมทัพมาจอดรถที่หน้าบ้านหลังเล็กอีกหลัง พอเห็นเขาดับเครื่องยนต์ลงจากรถ เธอรีบลงตาม นี่คือบ้านของฉัน แหววต้องอยู่ที่นี่ ในบ้านหลังนี้แหววสามารถทำได้ทุกอย่างที่อยากทำ แต่ห้ามออกไปวุ่นวายข้างนอกก่อนได้รับอนุญาต เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ นั่นคือห้องนอน แหววไปอาบน้ำแล้วรอบนเตียงนะ ฉันขอทำธุระก่อน อีกเดี๋ยวจะตามไป วิมาดาพยักหน้าน้อยๆ สายตาของเขาบ่งบอกชัดเจนว่าต้องการอะไรจากเธอ ถึงหลังนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียว แต่พอได้เข้ามาแล้วกลับดูใหญ่โตกว้างขวาง วิมาดาเลือกวางกระเป๋าเสื้อผ้าไว้บนเก้าอี้ เพราะมองไปตรงไหนก็ไม่มีที่ว่าง ทั่วทั้งห้องนอนของจอมทัพมีแต่ข้าวของรกเต็มไปหมด เสื้อผ้าใส่แล้วก็โยนไม่ลงตะกร้า ดูท่าเธอคงต้องทำงานสองตำแหน่ง หญิงขายบริการควบอาชีพแม่บ้านไปในตัว เป็นการสร้างความประหลาดใจบวกประทับใจแรกเริ่มเมื่อจอมทัพกลับเข้ามาเห็นห้องที่เคยรกสะอาดขึ้นทันตา เขาอยู่ข้างนอกไม่ถึงยี่สิบนาทีอะไรจะเก็บได้รวดเร็วปานนี้ หรือเธอแค่อยากสร้างภาพว่าเป็นคนรักสะอาด จอมทัพโยนของที่ต้องใช้ในคืนนี้ลงกลางเตียงมีทั้งถุงยางและยาคุมฉุกเฉิน ถอดเสื้อปาลงตะกร้าแต่ยังเหลือกางเกงขายาวติดกาย เสื้อลอยแหวกอากาศผ่านหน้าวิมาดาที่เดินออกจากห้องน้ำไปอย่างเฉียดฉิว เธอสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะของเฉียดจะโดนหน้าแต่เพราะอกล่ำกับกล้ามเนื้อแน่นหนาของจอมทัพ เคยเห็นผู้ชายเปลือยอกว่ายน้ำในโรงแรมยังไม่ทำให้ใจสั่นเหมือนตอนนี้ที่อยู่ใกล้เขา แหววจ๋าแก้ผ้ารอเลยฉันขออาบน้ำห้านาทีแล้วจะรีบออกมา จำได้ตราตรึงว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จดจำได้ทุกสัมผัสที่กายแกร่งมอบให้ จอมทัพไม่เคยผิดคำพูดเรื่องส่งเสียน้องชาย ค่าใช้จ่ายทุกบาทของอาทิตย์เขารับผิดชอบหมด แถมวันรุ่งขึ้นยังเพิ่มเงินเดือนให้เธออีกด้วย วันหยุดสุดสัปดาห์ก็พาออกไปเดินเล่นซื้อของ จากที่เคยสั่งห้ามไม่ให้ไปบ้านหลังใหญ่ก็กลายเป็นเขาพาเธอไปทิ้งไว้ให้อยู่ช่วยแม่ทำอาหารดูแลเรื่องกินอยู่ให้เขา กลางคืนก็มีอ้อมกอดอบอุ่นให้ซุกซบ แล้วเวลาแห่งความสุขก็หมดลง เมื่อผู้หญิงคนนั้นกลับมาทวงสิ่งที่เคยเป็นของตัวเองคืน ความหวั่นไหวของจอมทัพทำให้วิมาดารู้ว่า อยู่ด้วยกันมาสองปีกว่าแต่สถานะของเธอไม่เคยสูงเกินคำว่าผู้หญิงขายบริการเลย พี่แหววคะ พี่แหวว ภาพของพี่แหววขายได้แล้วนะคะ ชมจันดีใจมากรีบวิ่งมาบอกวิมาดาที่นั่งพักใจชมวิวนึกถึงเรื่องเก่าอยู่ด้านนอกเรือนกระจก จริงเหรอจัน ภาพแบบนั้นใครกันซื้อไป เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งน่าจะอายุสักสิบสามสิบสี่ สงสัยผู้ปกครองคงอยากได้เลยใช้มาซื้อ ไม่ต่อราคาสักคำเงินทอนก็ไม่เอา นี่ค่ะสามพัน จันหักส่วนแบ่งของฟาร์มออกแล้ว ทำไมได้เยอะนักล่ะ พี่ตั้งราคาไว้ไม่ถึงนี่ เด็กคนนั้นบอกว่าทิปให้คนวาดค่ะ อาจจะเป็นเพราะภาพนั้นใหญ่สวนทางกับราคาขายก็ได้ เห็นไหมคะพี่แหววว่าสักวันจะต้องมีคนเห็นค่างานของเรา ดีจัง ช่วงนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเธอหลายอย่าง เจ้ากรรมนายเวรคงเลิกผูกพยาบาทแล้ว อีกกี่วันพี่อาทิตย์จะมาคะ ชมจันทร์รู้ว่าสิ่งที่วิมาดารอคอยคงไม่พ้นเรื่องนี้ เห็นว่าเคลียร์งานเสร็จแล้วก็จะขอเจ้านายใช้พักร้อนลากลับมาเลย นี่ก็ทยอยส่งของใช้กลับมาเป็นบางส่วน พ่อกับแม่ดีใจใหญ่ พี่แหววก็ดีใจ จันดูออกนะว่าพี่แหววรักพี่อาทิตย์มาก ก็น้องทั้งคนนี่นา ไม่ว่าจะหาเงินได้มากแค่ไหนแต่ถ้าต้องอยู่ไกลกันมันก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อก่อนพี่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน มาตอนนี้รู้แล้วว่าการได้อยู่กับครอบครัวมีความสุขที่สุด แต่เงินก็ยังต้องหานะ บ้านพี่ไม่ได้มีมากเหมือนคนอื่น ถึงทำงานงกๆอยู่เนี่ย แต่พี่แหววเก่ง ทำงานส่งเสียพี่อาทิตย์ได้ทั้งคน จันสิ ทุกวันนี้ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลย แถมมีหนี้อีกต่างหาก ถึงจะไม่ต้องจ่ายหนี้คืนเป็นเงิน แต่ไม่รู้อีกกี่ปีถึงจะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ จันโชคดีแล้วที่ได้ทำงานกับคุณทิพย์ เขาเป็นเจ้านายที่ใจดีที่สุดเท่าที่พี่เคยเจอมาเลย จันคงได้ยินเรื่องของพี่มาบ้าง ในวันที่พี่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ก็ได้คุณทิพย์นี่แหละช่วยเหลือ ทั้งให้งานหาที่อยู่ ไม่มีใครใจดีกว่านี้อีกแล้ว ชมจันทร์ฟังวิมาดาสรรเสริญเยินยอเจ้านายตัวเองด้วยสายตาศรัทธา ก็อดหันกลับมาพิจารณาตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเขาใจดีกับคนอื่นแต่ใจร้ายกับเธอนัก แค่ทำกระจกแตกไม่กี่บานก็เอาเรื่องเธอเสียยกใหญ่ ยิ่งอยู่ยิ่งร้ายทำเธอแทบลุกไม่ไหวทุกวัน ไม่ค่อยมีลูกค้าละเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยจันเก็บร้านแล้วก็จะกลับบ้านเลย อยากเอาเงินค่าขายรูปไปให้แม่แม่คงดีใจมาก พี่แหววกลับเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จันเก็บเอง อยากวางขายต่ออีกสักพักเผื่อจะขายได้ชิ้นใหญ่ๆอีก พอขายรูปของพี่แหววออกรู้สึกว่าเลิกดียังไงไม่รู้ ถ้างั้นพี่ไม่เกรงใจนะจะกลับไปจัดห้องนอนให้อาทิตย์ด้วยเผื่อปุบปับมาถึงจะไม่มีเวลาทำ วิมาดาไปแล้วชมจันทร์ยังขอนั่งต่อ มองสวนดอกไม้ที่ตกแต่งขึ้นเพื่อให้ลูกค้าถ่ายรูป ถึงจะไม่สดใหม่เท่าดอกไม้ในแปลงด้านหลังแต่มันก็ยังสวยสดงดงามสมกับเป็นดอกไม้ฤดูหนาว เห็นรถคันใหญ่ขนกระถางเข้ามา ดูท่านราธิปคงจะตกแต่งสวนเพิ่ม คนที่ดูเป็นเท่าแก่ชี้มือชี้ไม้สั่งงานลูกน้อง คนงานก็พากันช่วยยกกระถางลง วางบนรถเข็นสามล้อขนาดเล็ก พวกเอ็งขนให้มันระวังระวังหน่อย คราวนี้ถ้าทำกระจกของคุณเขาร้าวอีกรอบข้าไม่มีเงินจ่ายให้นะเว้ย กระจกบานละเป็นหมื่นพวกเอ็งใช้หนี้หัวโตแน่ โธ่เฮียพวกผมก็ระวังกันสุดๆแล้วแต่ของมันหนักแถมวันนั้นฝนตกพื้นเปียกหรอกนะ วันเนี้ยรับรองว่าไม่พลาด อีกอย่างคุณทิพย์ใจดีจะตายไม่เอาเรื่องคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราหรอก ดูโน่นทำมาใหม่สวยเชียวไม่เห็นเรียกเก็บเงินเฮียสักบาทเออ แต่ทำอีกรอบอาจต้องจ่ายหนี้กันหัวโต คำสนทนาของคนขายกระถางต้นไม้กับลูกน้องทำชมจันทร์รู้สึกตังหงิดตังหงิด จึงทำทีลุกขึ้นไปหาส่งยิ้มหวานเป็นใบเบิกทางล่วงหน้า มาส่งของเหรอคะ แล้วกระถางนี่จะเอาไปวางตรงไหน มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ เฒ่าแก่รีบหันมาตามคำเรียก มีท่าทีนอบน้อมผิดกับตอนคุยกับลูกน้องอย่างเห็นได้ชัด สวัสดีครับคุณพนักงานคุณทิพย์ให้ผมเอากระถางใหญ่มาส่งกำลังจะเอาไปตั้งที่เรือนกระจกเห็นว่าทำเสร็จแล้ว ชมจันทร์มองกระถางใบใหญ่สีขาวที่มีลวดลายลอกเลียนศิลปะแนวยุโรป มาค่ะเดี๋ยวฉันพาไป ว่าแต่เถ้าแก่จะเอาไปตั้งตรงไหนของเรือนกระจกเหรอคะ ด้านในเพิ่งตกแต่งใหม่ คุณอนบก็ไม่ได้บอกไว้ด้วย อ๋ออันนี้คุณทิพย์สั่งเองโดยตรงว่าจะให้ตั้งด้านนอกเรือนกระจก ครั้งก่อนเอามาส่งอันนึงแล้วแต่ไอ้พวกนี้สิไม่ระวังเดินที่ท่าไหนไม่รู้ดันลื่นทำกระถางกลิ้งจากรถแตกหมดเลยแถมยังทำกระจกร้าวด้วย ดีนะคุณทิพย์ไม่คิดเงินผมเลยควักเนื้อแต่ค่ากระถางไม่งั้นต้องแย่แน่ทุนหายกำไรหด ค่ะ เถ้าแก่นำไปเลย จะวางตรงไหนเดี๋ยวฉันช่วยดูจะได้ไม่ลื่นอีก ชมจันทร์ยิ้มหวานแต่ในใจนั้นร้อนระอุ อย่าให้สิ่งที่เธอคิดเป็นจริงเลย แต่เมื่อเหล่าคนงานช่วยกันรุมยกกระถางสีขาวใบใหญ่วางลงตรงตำแหน่งที่เธอเคยหล่นลงจากบันไดแล้วทำเสียหายถึงขั้นกระจกแตกหลายบาน มันบ่งบอกว่าเธอไม่ใช่ตัวต้นเหตุแต่เป็นเขาที่ตั้งใจหาเรื่อง โอ้โห คุณทิพย์ทำใหม่ซะสวยเลยเฮีย วาดรูปเพิ่มด้วย สงสัยจะกันไม่ให้แดดส่องเข้าด้านในอ่ะเฮ้อสวยจริง กระจกนี่ก็ดูหนาขึ้นรุ่นนี้ต้องแพงมากแน่ๆ สงสัยกลัวพวกเองมาทำร้าวอีก ฟังมาถึงตรงนี้อดใจไม่ไหวจนต้องถาม กระถางล้มครั้งก่อนร้าวเยอะเลยเหรอคะ ชมจันทร์ปั้นหน้ายิ้มกว้างขณะถามเถ้าแก่ โอ้ขอบด้านล่างร้าวยาวทั้งแนวเลยครับ ถ้ามีอะไรหนักๆมากระแทกซ้ำก็น่าจะแตกทันที ผมละเสียวสันหลังวาบนึกว่าจะโดนคุณทิพย์เรียกค่าเสียหายแล้ว มิน่าวันนั้นมันถึงได้แตกง่ายได้ กับอีแค่บันไดเบาๆกับกระถางต้นไม้เล็กๆแต่ทำให้กระจกหนาแตกได้ ทำไมเธอถึงไม่ฉุกใจคิด คุณทิพย์ไม่เห็นหรือเปล่าคะว่ากระจกร้าว ยังใจดีช่วยคิดเข้าข้างเขา โอ้ยเห็นคนแรกยังเอามือไปลูบๆจับๆแต่แกก็ไม่ว่าอะไรแค่บอกให้เอากระถางอันใหม่มาส่ง คนอะไรใจดีพวกผมนี่ซาบซึ้ง นั่นสิคะ ใจดีจริงๆด้วย งั้นเดี๋ยวฉันโทรตามคุณทิพย์ให้ก็แล้วกัน อ๋อไม่เป็นไรครับผมโทรไปแล้ว คุณก็ว่าให้วางตรงที่เดิมเลยถ้าเปลี่ยนใจเดี๋ยวให้คนมาย้ายเอง แหมผมละชอบลูกค้าแบบนี้ เถ้าแก่ร้านกระถางหันไปสั่งการลูกน้องต่อ ชมจันเดินกำมือแน่นกลับเข้าเรือนกระจก ราวกับมีไฟกองใหญ่สุมอก ไม่ผิดจากที่คิดเอาไว้ในตอนแรก เขาตั้งใจหลอกเธออยากมีเซ็กส์กับเธอจึงเอาเหตุการณ์นั้นมาบีบบังคับปลุกปล้ำ เพราะเธอไม่เท่าทันจึงยินยอม ไอ้คนมากเล่ห์เพทุบายร้ายกาจเหมือนที่การะเกดบอก ถ้าคบกับพี่ชายเธอได้ก็คงร้ายไม่ต่างกัน